สวัสดี
นิดนึง
เอาไป
ห้ามเปรี้ยวใครเปรี้ยวโดน เลเวลหนึ่ง
เลเวลหนึ่งคืออะไร ลูกอม
ลูกอมครับลูกอม
ลูกอมนะครับยี่ห้อ
เฮ้ยผิดด้าน
ยังไม่กิน
ลูกอมอะไรไม่รู้
ยี่ห้อนี้นะครับ
เอ้ยเขามองไม่เห็น
มองไม่เห็นอะไรเลย
อินลิขสิทธิ์เขาไม่ได้จ้าง
เฮ้ยอันนี้อันนี้คือคนละเม็ดเลยใช่ไหม
โอ้
ไม่ไม่ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร
ทีเดียวสตูกับพัง
คนละเม็ดใช่ไหมนี่คนละเม็ดเหรอ
แล้วทำไมทำไมมันเหนียวแล้วนี่ มันไม่
ความเปรี้ยวมันย่อมเหนียวเสมอ
น้ำดีเอ็กนะ
นับสิบวิ
สิบ
เก้า แปด
เจ็ดหกห้าสี่สามสอง
หนึ่งโอเค อะไรโอเคผ่านไปคนแรก เอาเม็ดบึ้มๆนะ
มันก็เข้ากันเลย
เอา
สิบ
หนึ่งอ๋อ
ไม่นับอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าเท่าไหร่
หนึ่ง
เฮ้ยหนึ่ง
อ๋อ
สอง
หก
สาม
เจ็ด
สี่
แปดเก้าสิบโอเค
โอเคโอเค
เชลเชล
มึงจะแต่ทุกอันสิเหี้ยคนกินไม่ลำบากใจเลย
ใครนับอ่ะ
นี่ก็นับเลย
กูนับอ่ะพี่พี่นับดีกว่า
โอเคพี่นับกันใช่ไหมมา
อ้าวโด
ยาบาท
อะไรวะ
เขาทำหน้า
react นะ react นะกิน
อ๋อห้าห้าห้าเลยโอเค
ผม
สิบเก้าแปดเจ็ด
หกห้าสี่สาม
อยู่ react บ้างเนี่ย
สอง
หน้ายูเงี้ย
หนึ่ง
เอา react นะไม่ไม่ต้องนิ่งเลยต้องนิ่ง
นิ่ง
เอาต้องนิ่งเหรอ
โอเคโอเค
ได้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 
เริ่มหนึ่ง
เริ่มเปรี้ยว
หน้าดูเลยมา หน้าไปโดนเหี้ย
ลำปาก
ปะแป้ง
ปะยา
เอาแล้วไม่นับอ่ะ
สิบ
อ๋อลืมนับเลย
เก้า
แปดเจ็ดหกห้า
สี่สามสอง
มึงน้ำปลาดิ
หนึ่ง
กูเรียง
มือเวร
ไม่ได้อาบน้ำเลยอะไร แม่ไม่ได้เอา
หนึ่งที
ตบกูทำไม
สิบ เก้า
อย่าเคี้ยวอย่าเคี้ยวอย่าเคี้ยว
แปดเจ็ดหก ห้า สี่ สาม
อร่อยอันนี้อร่อย
สอง หนึ่งอ่าโอเค ชิวๆไม่แรก
ผมว่านึกว่าแบบ
เหนียวจริง
อืมอ่ะ
สิบเก้าแปด เจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่ง
โอเค หมดจาน
ขอจานครับขอจาน
เลเวลที่สองครับมาเลย นี่คืออะไร
องุ่นดอง
เอาหุ่นดอง
องุ่นดอง มีอะไรกิน
หมดหมดเลยหมดเลย
หมดเลย
มันเสียเวลานับคนละสิบวิอยู่อะ
มันติดกล้องเยี่ยอะไรให้เบียร์
เฮ้
มาดูลิงแดกซะแล้ว
เฮ้ยอย่าเรียกดิ อย่าเรียกดิ
เฮ้ยนี่มุก เลเวลที่สามมะนาวครับ
เลเวลที่สาม
เห็นแวบๆว่ามันเป็นมะนาว
กินเป็นคู่นะ
กินเป็นคู่เหรอ นี่พี่ชายผมชอบอะไรเปรี้ยวๆนะมันก่อน
โปรดมากูจัดให้ชิ้นใหญ่เลย
ชอบเลยอะไรที่มันไม่ล้างเปรี้ยว
ดูนะ
ไม่ใช่
เรา
นี่คนละเปรี้ยว อีกอันหนึ่งด้วยพี่ชายเป็นคู่
กินเปลือกด้วยวะ
เปลือกก็คายทิ้งแล้ว
ไม่ขม
เอาไอ้กี้ไอ้กี้
อ๋อคือขัดเกลือแล้ว
โอเค
เอา
เอาสามสองหนึ่ง
เฮ้ยมะนาวไม่เปรี้ยวเหรอ
เปรี้ยวไหมเปรี้ยวไหม
เปรี้ยวพี่หวานเลยขมไหมเออเปรี้ยวออกฝาดเลย
เออ
เปรี้ยวออกขวาดแปลว่า
ใช่
เราเหงือกแบบ
ฮะ
อะไรเนี่ย
น้ำมะขามเปียก
โอ้
ขี้แตกขี้แตนกันแน่นอน
แล้วกินยังไงครับ
แล้วท้องว่าง
เออกินไงมึงอะ
เลเวลเท่าไหร่นี่
รอเชี่ยอะไร
เลเวลสี่ แล้วรู้ได้ไงกินเท่ากันเหรอ
น้ำรอง
จิบเดียวกึ๊บ
อ่าหล่อมากกินมากหล่อน้อยกินน้อย
เอ้ยคนก่อนนะเนื้ออยู่ด้านล่าง
เอ้ยอ่ะคนไปแล้วคนไปแล้ว คนแล้วคนแล้วคนแล้ว
คนแล้วเดี๋ยวเอาสามสองหนึ่ง
กูไม่กลัวเปรี้ยวกูกลัวอ้วกไอ้สัตว์
เดี๋ยวมึงให้มา react ก่อน
น้ำตาไหลเหี้ยไอ้เหี้ยน้ำตาไหล
กูขอสามนะ
กูขอถุงด้วย กูขอถุงด้วยแค่นั้นแหละ
เฮ้ยมองน้ำตาไหลตาแดงเลย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยชอบโชว์เหนือ
อุ้มเนาะ
เฮ้ย
เหมือนยาดองเลยพี่
เปรี้ยวแล้ว
เดี๋ยวเราเพิ่งก่อนรอรอรอก่อนรอก่อนรอก่อน
สวมไว้ก่อน
รอรอรอ
ไอ้หรอมึงดีดอย่างงี้มึงบ้าไหมหรอ
ไม่แต่ ดีแบบนี้จริงเมื่อกี้
อ้าว
ก็เฉย
อุ้ย
อุ้ยกูไม่ได้กินเลย
ถือไว้ก่อนดีดไอ้บูมก่อน
ดีดบูมก่อน
ผมไม่รอดแน่เลยพี่
ๆ
ดีดเลยเหรอ
ดีดเลย
อ่ะ
ลงไป
เฮ้ยเดี๋ยวไม่รอไอซอรอกู
ไม่รอ
ไอ้แค่ด่าเพื่อนก็วันนี้กันเพลงลงไปเลย
ไว้สูงไว้ไหมสูงไว้ไหม
อุ้ยบัง
เอาแค่ไหน
ช้ำเลย
บอกให้ลงไปเลย
เอาแค่ไหน
โอเคลงไปเลย
ตรงนี้ลงตรงนี้
โอเคโอเคหมายถึงว่าตรงนี้เอาแค่ไหนเอาแค่ไหน
งอแง
พอไหมแค่นี้
เออได้หมดอ่ะ
อืม
เจ็บ
มันเนี่ยเลื่อนลงใหม่
กินเร็ว
ยัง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 
ขอดูเลย
กินเร็ว
เลย
ไม่
อะไรหรอมันไออย่างนี้มันไม่ได้เหรอ
ไม่กินดิ
จิบพอแล้วจิบใช่ไหม
ก็จิบไง อ่ะยังไม่ชัวร์เอาอีก
มือสั่น
มาเลยอาการ
พี่พี่พี่
ไม่ปากมึงสั่นเนาะ ทำไมปากมึงสั่น
กินเติม
ทำไมปากสั่นไหมสั่น
กำลังเก่งอยู่ไอ้เนี่ย
เอามาหมดเลย
จัดเลยเพื่อนนาน
ทั้งน้ำทั้งเนื้อ
เอาไป
อร่อยอ่ะ
ก็ยังเหมือนมะขามจริงนะ
น้ำมะขาม
ไม่กูเหมือน
อันนี้ไม่ได้ใส่น้ำส้มสายชูอะไรไม่มี
เหมือนในไฟเบอร์มะขาม
อันนี้ไม่มี อันโน้นมี
เลเวลสี่เฮ้ยเลเวลสี่ไอ้ภูมิโดนแค่คนเดียวอยู่
อันนี้เลเวลสุดท้ายใช่ปะ
อันนี้เลเวลห้า
คือรวมทุกอย่าง
คือ mix รวมทุกอย่าง
อ่าเขาเรียกว่าช็อตนี้คือ
มีทั้งน้ำทั้งเนื้อ
ช็อตสามหาว
อ้วกต้องมาเปรี้ยว
คนละแก้วเลยไหมหรือยังไง
ไม่ไม่ไม่
อ๋อ
มันจะเกินไป
มึงจะกินคนละแก้วเลยเหรอ
กินทันที
อ่ะ
กินทันควัน
แหม
เชียร์
ทำไมรู้สึกเหมือนเหมือนได้คลิปช็อต
ทำไมกูดูเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดไป
เอ้ยมันคล้ายเลยนะสี
ขมเลย
เนี่ยเอามา
แล้วมึง react ทำไม
เอาแล้วมึง react แล้วมึงโดนอะไรทีนี้อ่ะ เดี๋ยวมึงอย่าเพิ่งกิน
ก็ห้ามเปรี้ยวหรือเปล่ากูขมไอ้เหี้ย
โดนห้าม react อ่ะ
เปรี้ยวเปรี้ยวกับเปรี้ยวมาเจอกัน
เจ้าปาน
มันใส่เปลือกมะนาวไปด้วย
เหรอปั่นรวมกันเหรอ
no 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 no
หน้ามึงออกเมื่อกี้
เลยหน้าออกน้ำไม่จาน
หน้ามึงออก
หน้าออกน้ำไม่จาน
ขมเลย
ขม
ใช่เหรอ
เออนี่อะไรไม่รู้
ไอ้เหี้ยเรียกปากแล้ว
ผมใช่ไหม
ขม
ไม่เปรี้ยวเลยที่ออกขมนะ
ชิมหรือยังอ่ะ
ไม่มันก็เป็นการเอาทุกอย่างมา
สุดท้ายเลย
เริ่มเลี้ยงตามเริ่มตาม
เอ้า
สุดท้ายหมดแก้วแล้วเว้ย
ไม่ได้หมดอะไรอ่ะ
มันสุดท้ายหมดแก้ว
แต่ปากสัตว์ ปากเป็นแผลไอ้เหี้ย
ขมจิ้มหาย
อืมขม
เอาไปซูมหน้ามันดิมันเดินไปไม่ได้
แล้ว
หมดแก้วหมดแก้วหมดแก้วอ้าว
หมดแก้วหมดแก้ว ให้เห็นให้เห็นให้เห็นในปากว่าว่ากลืนจริง ไอ้เหี้ยอะไรนะ กลืนเหี้ยเลย
สั่นเหี้ย
ขมยิ่งหมายไอ้เหี้ย
อันนี้คืออะไรเอ่ย
อันนี้คือน้ำมะนาวที่รวมทุกๆอย่าง mix
โอเคมันมีเป็นน้ำมะนาวมีอะไรบ้าง
มี
น้ำมะนาวองุ่นดอง
มะม่วงน้ำมะนาวขวดอันนี้ก็มี
แค่นี้รู้สึก
รู้สึกว่าแค่นั้นไม่กี่อย่าง
โอเค อุ้ยใส่ไปเลยเหรอ
แล้วก็มีนี่เราอยากให้แบบมีรสชาติแบบเผ็ดซีดนิดนึง
ใส่ลงไปแล้วก็มี
มายองเนสมายองเนสอันนี้นิดนึงนิดนึงจริงๆนิดนึง นิดนึงนิดนึงจริงๆนะนี่ไงนิดนึงพริกไทย จะได้มีความเผ็ดร้อนไม่อยากให้แบบว่ามันแค่เปรี้ยวอย่างเดียวมันไม่ได้
นิดนึงนิดนึง
นิดนึงนิดนึงจริงๆเพราะว่าเราอะแบบว่ารักเขาไม่อยากให้เขาแบบว่าเออกินรสชาติอะไรที่ไม่ดีเนาะ
อุ้ย
อันนี้อร่อย
นิดนึงนิดนึง
นิดนึงนิดนึงจริงๆไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะอุ้ย
อุ้ย
เพื่อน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 
เอ๊ะเออโอเคโอเค อันนี้อันนี้ด้วยหรือเปล่าอันนี้ด้วยหรือเปล่าไม่ใช่ไหมอันนี้ไม่
อันนี้ไม่แต่ว่า เอ้ย
อุ้ยอุ้ย
ติดมือมา
อุ้ยอุ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
กันเลยนะคะตอนนี้
อ่า
นี่นะทุกคน
นี่คือเมนูพิเศษจากทีมงาน
กูด
เฮ้ยมีอีกเหรอ
เมนูพิเศษ
อันนี้คืออะไร
เมนูพิเศษ
เลเวลสุดท้าย
มอบให้ด้วยใจ
แกไม่รอดแน่ กูใส่พริกมาแน่เลยสีวันนี้
ใส่พริกด้วยเหรอ พริกเกลือ
เออกินแค่นั้นเองเหรอ
ไอ้วัง
เอาอีก
อุ้ย
อี
กูบอกแล้วว่าใช่กูอ่ะเอาดิ
เผ็ดเหรอบังเผ็ดไหม
ใครมาแม่งมีหมดเลย
ฮะ
อ่า เยี่ยเวอร์เกินเลย
อะไรมึงเร็วงั้น
เห็นคนเปิดกูตาม
มีกี่ลองไม่ใช่
บังหัวน้ำ
ไปเลย ของแท้
ตายแล้ว
เผ็ดไอ้ย่าเผ็ดเลยเออ
บอกเลย อาการนี้ทุกคน
ถามว่ามันคาวไหม
ลองดู เอ๊ะ ลองดู ซิมเบิง ไม่ใหญ่เลย
ไม่ลงกินเหรอ
ไอ้ไหนอ่ะ
ไอ้เหี้ย
นั่งก่อน
ไปเด็กน้ำก่อน
เฮ้ยยังไม่ทันกินดี
ก็กินอีกกูอืม
ลองดู ผมกูสาเล่นจะกิน
ไม่หกเลย
ใช่ไหมพี่ผมใช่ไหมพี่ผม ไม่ได้เวอร์เลยไม่ได้ react เวอร์เลย
มึงแค่กินเลย
เหี้ยอะไรเนี่ยแต่กินไม่
กินไม่ได้กูบอกเลย
ไอ้เหี้ยกูจะ
กินยัง
ไอ้นี่ยังไม่กินเลยนี่อ้วกแล้ว
กินแล้ว
น้ำเยอะนะกูอ่ะ
กินแล้วไหม
กินแล้วกินแล้ว
ไม่ได้
ไม่ไม่ได้กินเข้าไป
ลองเล่ก่อนแล้วก็
กินเข้าไป
คำนึงเลยอ่ะไม่ใช่จิบ
เออ
เหี้ย
เฮ้ย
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 เฮ้ยอ่าถึงน้องบ่าวคนสุดท้าย
มัน
รวมแบบ
ยัง
ยังเลยยังเลย
ยังไม่แดกทีได้ยัง
ติดลิ้นเลย
โอ้โหคิดว่าเป็นน้ำ
ปิดจมูกเชื่อกูปิดจมูกกู
อึ๊บ
อุ้ย
คอนเทนต์เป็นคอนเทนต์
ว้า
ได้อยู่ได้อยู่
นี่คือบทลงโทษนะเมื่อกี้ใครเรียกบ้าง
มีกูไม่ไหวจริง
มึง
ใช่โดนไปแล้วเมื่อกี้
โอเคมึงอะ
กูโดนแก้ว special
มึงอะ
กูโดน Special Rider Force อะไรวะไม่มีกูไม่โดน
power
เอาสุดท้ายเอาสุดท้ายไหวย
อดแบบแต่ว่าเผ็ดยังเผ็ดอยู่
เผ็ดด้วย
มันแค่ซอสมะเขือเทศ
ปากไม่ปิ้นเลย
จริงปากสั่นมาไม่เชื่อไปดูเลย
สั่นเหี้ย
ก็มีสรุปที่มีที่โดนก็มีผมเบียร์กัน
ก็โดนทุกคนแหละ
ภูมิต่อปากสั่นไหมปากสั่นไหม
ปากสั่นเนี่ยนะ
ใช่
มัน
ปากสั่นคือ react
มันไม่ใช่แบบ
ไม่ไม่
โอเคโอเค
ปากสั่นคือ react ยังไง
ปากเสร็จแล้ว
ปากเลย
เป็นเลยมาใครก่อนใครจะโดนหนังยางพิฆาตอันนี้ก่อน
มามา
อันนี้ข้อนะห้ามแบบห้ามเลื่อนห้ามอะไรนะ
เออ
ไม่ใช่ใช่ใช่ยัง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 
เม้มปากรอแล้วเมื่อกี้
ดีดแรงซะด้วยสัตว์เป็นรอยเลยมึงดูดิ
อ๋อ
ขอแบบ
เป็นรอยเลย
ขอลั่นลั่น
ได้
ขอลั่นลั่น
ได้เลย
ไป
ยังสามสองหนึ่งเฮ้ยเลี้ยเกินเลี้ยเกินเลี้ยเกิน
โอ้ยเจ็บจริงไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันเลี้ย
โอ้ยแสบเลยดูดิ
มา
โอ้มือไอ้เหี้ยโคตรเจ็บเลยเว้ย
ดูแขนซอยแดงเป็นเส้นเลย
นี่
เป็นเส้นเลยไอ้เหี้ยเป็นเส้นโหย
เหี้ยแรงเกิน
มาเล่นข้อต่อแม่งแสบนะ
ไม่เคยดูช่องโอมาม่าเหรอ
วานะ
เฮ้ยติดลิขสิทธิ์ไงหลบลิขสิทธิ์
โอ้ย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 
เอ้ยยังไม่นับเลย
เอาเอาไป
ไอ้เหี้ย
ยังไม่นับเลย
กล้องยังไม่จับเลย
อ้าว
มานี่ก่อนโดนแล้วโดนแล้วแดงแล้ว
อุ้ยอุ้ยโอ้โห
พญานาคขึ้นพญานาคขึ้น
โอ้ย
ทำไมกูโดนด้วยเหรอ
โดน
โดนโดนทุกลายอ่ะมาใครจะดีดกู คนอื่นได้ไหม
กู
บอกคนอื่นเบียร์เร็วเบียร์อย่า
เอาเราร่วมด้วยช่วยกัน
เร็วมึงอยากมึงอยากไอ้นี่ดิ
ไอ้สัตว์ยาคติไอ้ซอไอ้ซอไอ้ซอเดี๋ยว
ต่อดีกว่าต่อ
ให้กูดีกว่าให้กูดีกว่า
ไอ้ซอเดี๋ยวไอ้ซอเดี๋ยว
เฮ้ย
จำเลือดเลย
เลือดซิบเลย
มึงดูของกู
ไม่นะของกูเลย
ไอ้กูไอ้กู
กูไม่น่าทำเขาแรงเลย
เฮ้ยมันไม่ใช่ข้อมันไม่ใช่ข้อไอ้บัง
ไอ้ยายกัน
เฮ้ย
เฮ้ยกันอย่า
ไม่ไม่เมื่อกี้เมื่อกี้ประมาณไม่ไม่เมื่อกี้ผมมันประมาณนี้
ไม่ไม่
ไม่ไม่ต้อง
ตามอีกตามอีก
ไม่เมื่อกี้มันดึงสูงกูเห็น
ไม่
ตามอีกตามอีกตามอีก
ก็ไม่ประมาณนี้
ไม่มันเบาเกินมันดีด
ไม่เบาไม่ react ไม่ react เอาใหม่
ดูดูรอรอรอ
ดูของกูเลือดออก
นี่เห็นเส้นเลยเห็นไหมแรงแล้ว
แล้วของกูเลือดออกอ่ะ
เนี่ยของกูเลือดกำลังจะออก
นี่นี่ของ
ไอ้ยี่นี่จำเลือดอ่ะ
โอ้โห
ไอ้นี่จำเลือด
ไอ้นี่น่ากลัวสัส
ไอ้ยี่นี่มันดึงใช่ไหมแล้วพอมันจะดีดมันปล่อยมันเหี้ยอะไร
ไอ้ยี่นี่เหลี่ยมด้วยว่ะ
เอารีบ
มา
รีบตามกูนี่
มานับหนึ่งสามแล้วพี่หนึ่งแล้วพี่หนึ่งแล้วพี่หนึ่ง
ยังไม่ถามไปซะแล้ว
ไหนไหนดูร่องรอยก่อนมันดูร่องรอยทุกคนนะนี่นะหลักฐานนะ
อ้าว react อ้าว
หลักฐานอาร์ม react เดี๋ยวโดนอีกดอกนะเดี๋ยวโดนอีกดอกนะ
เออ
มามาตาใครมึงแล้วใช่ไหม
ตากูไม่ให้โตทำให้โตทำไมมึงต้องลงโทษวะ
ไม่เอาเลยกูเจ็บมืออยู่
ไอ้ซอมันเจ็บมือ
อยู่ดีๆก็มีเส้นเลือดเพิ่มขึ้นมา
ขอลั่นลั่น
อุ้ยอันนี้อะไรเทป
นับสาม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่มึงเอาดีๆนะเฮ้ยเนี่ยกู
เอาเท่าเพื่อนเอาเท่าเพื่อนเอาเพื่อน
เฮ้ยแล้วทำไมกูโดนสองทีวะโอ๊ยโอ๊ยทำไมกูโดนสองทีอะทุกคน
ของดีอะไรคนละอันคนละอันในเนี้ยสุดท้าย
อันสุดท้ายกูไม่มี
มีคุณเลยพุทธนะไม่รู้
มึงอ้วก
ไม่รู้มีไม่มีเออมึงอ้วกรอแล้วแต่ไม่โดนนั่นในกินแล้วนับเพใครบอกไม่เจ็บไอ้
ก็มึงเป็นคนคิดเป็นไง
ของมึงอ่ะกู
สองเส้นไอ้เหี้ย
โอเคใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องเรา
ติดตามช่องสามหาวด้วยนะครับ
เอออยากให้ถึงพัน sub ไวๆรีบกดติดตาม
ใครอยากดูคอนเทนต์แปลก
ทำไมจะทำ
ไงต่อ
ๆไม่ทำ
อีกอย่างนึงกูบอกว่าไม่เอาแล้วนะไอ้สัตว์น้ำเหี้ยนั่น
ย่าเผ็ดเลยเออ
ไปแล้วเจอกัน
เอ้ยเดี๋ยวคำเตือนเด็กๆอย่าทำตามเอาไงได้กูเตือนหลังคลิป
แล้วเจอกันคลิปใหม่บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
I love you, K P.